ช่วยพระเอกถ่ายคลิปเนี่ยพระเอก
ไปที่ลาย
กำลังถ่ายอยู่เจิมให้แน่
เอาคลิปมา
เจิมให้แน่
มาแล้วครับ
เออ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 
ถึงแล้วครับ
มาฮอดจอดถึงแล้ว
มาองหนึ่งทางปุ่นฝนตกแห้งเลย
น้ำทางบอกพี่
แมนตกแน่หมูเห็นทางเลย
ไปกลับก่อน
มันมาตกแถวๆนี้ซื่อๆเลยตกบ่ยางแห้งเลยไหม
อันนี้อยุจนอดเปิดฤดูกาลป่ะนี่
อยู่จนหอดเปิด
มาแล้ว มาแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพอกับลูกใส่
ได้พ่อนักกันใช่ป่ะเนี่ย
ฝนตกบ่
ตกตกช่วงที่ที่เขามาโกสมนี่แหละตกยางแห้งเลย แน่หมูเห็นทางเลย
เดี๋ยวอามเตรียมอาหารไปถามพระเอกเดี๋ยว
ซอยจุครับ ซอยจุวันนี้
โอ๊ย
อย่าเขินอย่าเขิน
ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่น้องเขียว
ไปน้ำมูกเลยนะ
เจเนอเรชันนี้ที่
อันนี้เป็นมาสมัครใหม่บ่
ต่อมาเมื่อคืนนี้
พอหรือเปล่า
สวัสดีครับอันนี้กับมาสมัครขึ้นกันบ่ครับโอ้บ่บ่สนใจเป็นมาหลับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดี
เดี๋ยวนะพ่อแมว
เป็นยังก็เป็นทหารเป็นทหาร
เดี๋ยวว่ะได้เขาไป
แล้วฉันไม่คิดช่วยจุ
เขาสอบมาได้ขาดหนึ่งขาดสอง
ซอยจู
นี่ไหมหักกระซอยกำลังอีจิ้มไม่เห็นรถออกมาพอดีไหมยังไม่จิ้มเลยเนี่ย
เนื้อย่าง
จะไปพร้อมกัน
เนี่ยไม่ไม่เสียจัดมาให้เนี่ย
ซอยจุอย่าว่ากินซอย
ดีเลย
ไม่ได้กินมันบ่ลูก
เนื้อสดดีครับ
สดสด
เหงื่อไม่ไหมเอียงไม่
เนื้อสดสดเลยปาดมาก
เนี่ยมึงหูเลยแหละ
ปาดมากขาเดียวอีกสามขายืนกินหยาอยู่หันสดสดๆเลย
เอกมานั่งอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อเนื้อสดอยู่เนี่ยมึง
เอียงนี่
อันนี้อีหยังนี่
พี่ปอยไม่กล้ากินเลยนะ
อันนี้อีหยังนี่
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
จับมาเลย
จับเลย
อีหยังนี่ย่างไหมเหรอ
เออจะทำไม
อ่านเมื่อกี้แล้วอย่าก็ม้ากระทืบลงคนน่ะเนี่ย
โอ้
เห็นไหมม้ากระทืบ
สรรพคุณขึ้น
ต้องสั่นด้วยพ่อเอก
ปานบ่ปานบ่
ปานว่าของเองคือกล้ากินเป็นไรแมงวันนะลูก
ได้บ่ได้บ่
จูแมงวัน
โอ้ยเนื้อสดลองมึงจะคำหนึ่ง
จับให้พี่รีวิวมา
โอ้ยยัง
ได้ป่ะ
จูแมงวันตำรวจอะนะ
โอ้
เป็นไงครับผ่าน
สดอีหลีเลย
น้ำจิ้มเป็นยังไงพ่อเอก
แซ่บผมพอดีเลย
แล้วเราหูแล้วว่าจะมาหลอกพี่
ดีใจครับได้เลย
จากลำชี
กินก้อนจะได้ไปน้ำกัน
ซูสีกันแล้วเฮา
สดอีหลี
เอง
ซิมแล้ว
มือแรกมีอีกได้พ่อเอก
ประจบเปลี่ยนบทแล้ว
มือแรกมีอีกสองโล
บ่
ให้อุ๋งอิ๋งเป็นแก้วน้ำมา
มาจัดสองโล
อันนี้จัดไปแล้วโลนึง
จะแม่นหลายใจเนาะบ่เหลือผู้ใดก็บ่เหลือ
เดี๋ยวตอนเย็นมาอีก 2 กิโลครับ
กี่ตัว
โอ้สดอีหลี
สุดยอดสุดยอด
สดไหมพ่อเอง
สด
ลำชีลำชี
ซิมเบิ่งหูเลยว่าสดแซ่บ
ได้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือแรกพ่อเอกเนื้อละมุนพอดีทีนี้ผมไปชิมแล้วมือแรกเนื้อแบบ
เป็นเป็น
มือแรกนี่เลย
มาลำสารคาม
อันนี้ก็
สีหนึ่งแล้วนางก็เลยออกไปทำเป็นสิ่งพยาบาล
ผู้ใดน้ำจิ้ม
ผมนี่แหละครับ
แซ่บพอดีเลย
เดี๋ยวให้เซมบอกให้
ยังแซ่บเลย
เอานี่เอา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 ไปใส่เอาไปใส่
ทำอะไรญี่ปุ่นก่อน
นี่มันต้องตัวนี้นี่
อันนี้เขาเอิ้นเสือบ่เสือมะพร้าว
อันนี้บ่มีเสือเนื้อเนื้อ
โอ้สุดยอดอีหลี
บ้านเพียงนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับพี่น้องมาในอย่างมากับอยู่สนามกีฬากลางบ้านเพง
ยังดี
ตำบลเพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ได้ไหมพี่ปาม
ครับเมื่อนั้นเขาจะมี
เอาคือบ่มีคนกินนี่ฮะคือบ่มีคนกินหวะ
กินโดยผู้ใหญ่บ้าน
กำลังกินแล้วพ่อมาพอดี
บ่มามามา
ไม่ระบบใหม่ครับ
เดี๋ยวกับเที่ยวมาอีก
แซ่บ
ปามเป่า
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยว
ฝากแม่ไม่คัก
ได้ไหมพี่ปามได้ไหม
แซ่บ
โอ้ยเขาถามเสียงเขาไม่ได้ทำแล้วกินมาศูนย์เนี่ยมัน
อ๋อ อันนี้ปอ เอ้ย อันนี้เปา
เอาก็ถามปามไม่ไม่โยงเป่า
เสียงมวนจ้ะ
โค้ชมาจากรายการหมอลำหมอลำไอดอลแล้วเนี่ย
คนยังโคตรบ่หูเรื่องอย่าง
คนเรื่องอะไรคนออกอย่างเดียวคนออกอย่างเดียว
แล้วว่าได้ไล่เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเป็นคนไล่
พี่เบิร์อยู่เด้อรายการสดน่ะ
พ่อเลยเป็นคนบอกว่าให้ลาเอาผู้นั้นออกผู้นี้ออกพ่ออย่ามาบอกอย่ามาโทษลาผู้เดียว
สีแดงแหม
เป็นนั่นพอพอเป็นคนเหลือกลาเป็นแค่ไปเบิ่งซื่อ
เราแค่ประกาศชื่อเปล่า
การไล่การเขาไล่การเขาโอ้ทั่วลงพ่ออยู่เลย
มันเป็นระบบรายการนะฮะ
เอาใช่หลัง
เกมก็คือเกม
ผู้ใดเอาเขียง
อันนี้นี่ชีวิตจริงนี่ลูกอยู่ตรงนี้เนี่ย
เออ
เอาคือว่าไปหมอรับไอดอน
เขียงอยู่ไหน
เขียงเขียง
เอ
ข่อยก็บ่เกิดว่าหน้าตาสิว่า
นาน
ดีเนาะเบิ่งกินหน้า
เอาผู้ใดเอาเขียงหลานไป
มามา
โอ้ยมาเป็นอือตัวรถ
พอเลยเนาะ
วันนี้มาหอดกับ
แล้วเพื่อนช่วยบ่
เนี่ย
มาหอดกับพ่อเนื้อสดครับ
พอแล้ว
เป็นรถแพง
ใส่ใส่
น้ำจิ้มขมๆนะครับแซ่บ
แต่ว่าตับเพิ่งกิน
บอบังคับบอบังคับมากเหมือน
ตับเบิด
มากเหมือน
ตับมีหน่อยเดียว
มีเดียวเองสิอีกแบบมาอีก
ตาเบิดแล้วครับตอนนี้
มีสดอยู่แล้ว
ไปดีว่าตอนตีสองนอนแต่ว่าเราตื่นเต้น
ตอนนั้นเสียได้กินไหม
ดินแดนแถวนี้เนื้อสดทุกร้านละแถวนี้นะเขตนี้นะเนื้อหลาย
เดี๋ยวตอนเย็นมาอีก 2กิโล
ครับ
เฮ้ยคือพวกกินน้ำลูกเด้อ
กินอยู่ตัว
ขึ้นแล้ว
กินเมื่อกี้อยู่
หันว่ายวนโดมเนี่ยโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวจะสิซื้อยาขี้กระตือกินไหม
จิตใจจิตใจเพชรบ้านแพง
ว่าคิดว่าผู้จัดการมาเดียวได้เนาะ
สอบเลยว่าไหนทั้งเวทีสอบ
เป็นน้ำมาเนี่ยผู้จัดการมาเดียวนี่แม่
ฉากหนึ่งกับบุ้งอิง
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นขึ้นฉากหนึ่งกับหนูเลย
ฉากหนึ่งฉากหนึ่งนั่งต้องเป็นแก้วหน้าม้านะปีนี้น่ะ
หาอะไรคนออกอีกแล้วเนี่ยก็ได้
เป็นแก้วหน้าม้าเด้อก็เป็นแก้วหน้าม้าลูก
นี่จะได้มาไว้กับเรา
เอาไม่เห็นแล้วเว้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยกินว่าใช่ไหมเอามามากินได้จูแต่ดอก
ครับพ่อซอยจูพอดี
บอกกันอยู่ได้ตัวเอง
พ่อซอยจูพอดีเลย
ตอนนี้กำลังสิรุ่นเลขพอดีนี่
ครับครับ
สามนี่
เดี๋ยวกินซอยจูแล้วก่อน
บ่ได้อะ
โครงการพันล้านเราไปเสียบซอยจูอยู่กินคุณตัว
ป้าไปไกลไปกับกินซอยจูดิ
อยู่ปุ่นมีกันเลย
เพราะอันนั้นเขาเป็นซาซิมิหรือเปล่า
บอบอของคนไทยเฮ็ดนี่แหละ
อ๋อคนไทยเห็ด
เขามีงัวอยู่สั่ง
มีเนื้อง่วงเขาเสียบ
เนี่ยคนนี้ก็ว่า
เนื้อง่วงเขาเสียบเลย
รู้ก็เลย
ไม่งัวเขาลองว่างัวญี่ปุ่นพ้องในวุ้งเอง
หมูต่างท้อง
ไม่เขาร้องไงงัววัวญี่ปุ่นเขาร้องไงงัวญี่ปุ่นห้องแต่โอ้ยซูจิซูจิซูชิซูชิ
ครับขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบอลครับมื้อนี้ก็มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวพอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ดินเนอร์ด้วยกันสองคน แต่วันนี้รักพี่มีเขามาปน น้ำตาหล่นบนแก้มเห็นเขาก็ออดกัน เคยสัมพันธ์แต่วันนี้เราไร้ค่า หมดราคาในสายตาเจ้านั้น แกงเลิงจานน้ำบ่เคยขาดสักวัน แต่ทำไมเธอแรงน้ำใจต่อกัน ตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคาม
พ่อลามีนะ